แต่ว่าไอ้ชิงก็บริษิดเครียดตีเนาะบริษิดเครียดเนาะที่ว่าให้ไผ่มาอยู่กันตามเนาะเอออย่าเครียดอย่างเด้อไอชิงเด้ออ่าเดีอยวเราจะให้แล้ไปคุดปูกระแป้งไเนี่นี้เนาะเราจะไปคุดนะฮะั่นเดี๋วบางทีก็จะน้ำไปเบิ่งแล้วได้น่ะเหมือนลุงห้องต้นนี้ห้องต้นนี้บอเออเนี่ยข้างล่างก็มีนองแล้วเนาะนี่อันว่ะ dưới vườn nó con à, cái bẩn này, bơm ừ. mhm. này, đấy, hỏi nữa, hỏi lên, mởโทรศáp nữa, ah, chơi nó, thay cái nó, á? Chẳng đai kẹt bao tông, anh nãy nè bao xin này, hay bao xin sưu đấy bạn, nè bao theo chị nó nó. เก่งไอรีบาวสิงนี่เนาะโทรศัพท์บอมีซิมจับผิดเขื่องเป็นไงล่ะเอนเอาโทรศัพท์บอมีซิมมาบป <c oughs> เอาโทรศัพท์บอมีซิมมาฝากติดตามเบาโอลิแนเดอร์พี่น้องเบริร์ตสุปูสุคน บ่าวสิงถึงกับเลเ่ร่อนเลยตอนนี้เนาะเอ้าบ่าวแอนเจ้ากับมาพ่อบ่าวสิงคือกันบ่สบายดีสบายดีโดยโดย,โดยบ,ากกบ่าวสิงขุดกระปูบ่อุ้ยไปหานั่งอยู่ห้องคนเป็นไดนนี่เนาะไปทางไหนนี่เนี่ยคุดเนี่ยแล้วเขาไปนั่งอยู่พุ่น อยู่ไส์อ่ไรนะลุ้งลุ่มบ่ไปครับมาเพาะพอดีพี่นอ้องนาำก่อนเลยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีทักทายสบายดีพี่น้องมาเพาะไอสิงกับเบาแอนพอดีพี่น้องเนาะก็เลยแวะลงถามข่าวข่าวเพิ่นเรื่องคนมาอยู่บ้านเนาะอื้ ở đây thử ừ, đây thì nó cũng bất khuyên trắng <laughs> một chắc này cái lỗi vàng đây một này này ấy là theo thuốc đúc theo nỉ nỉ thuốc đúc này từ tháng đi phải bưng cho khuyết lên cho nồi này อ๋อแสดงว่าแล้วหู้แล้วบอว่าที่มีคนมาอยู่เพื่อนเราเนี่ยหูล้วจะแจ้งแล้วแล้วบอบอบอกจะซื้อเ่าไปแจ้งจะบอกจะซื้อแมนเห็นในคลิปของทางเพื่อนเนาะคลิปเพื่อนได้แล้วเพื่อนหู้ซึ้งเบอร์ได้บั๊ดเพื่อนก็ว่าหู้ซึ้งเฉยๆเพื่อนว่าเฉยๆบอสสิเฮ้ยหูฮะเจ้าหูเลยเลยเจ้ยหู้เลยอันนี้กอันนั้นไดหนี่เนาะ คันสมุดว่ะคันเอฟซีคือว่าอังสั้นอย่างซี่กะมันก็แล้วแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนเนาะนิ่แต่ละน้าเพื่อนเห็นไอ้สิงอัจคือโบยู่แล้วนะนี่น้องเออยว่าสั้นว่าซีได้เนาะบมเมนว่าเขาจะคัดผู้ใหญ่ได้นนี้เขาบริคัดผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนมันก็แล้วสุดแล้วแต่เพื่อนแล้วแต่เพื่อนนั่นเมื่อไอ้สิงก็บริอยู่คือว่าที่นี่พอบอสิงเราบริอยู่ได้พี่น้องเองยกับหูว่าพอเรื่องแล้วอย่างเงเราจังบริอยน่าที่ บางทีเราก็มีเรื่องในใจที่เราบอกทาบ่ได้เนาะมันเป็นไปได้ได้ทางตาบุหินแมนบางคนเขาก็เออมองผ่านก็บหูจักได้พว่าคนที่หูจักดีก็คือเบาซิ่งบพยาอนสาเหตุอย่างเราบอยู่เพราะว่าแต่ก่อนนี่เรายังอยู่เนาะมนเราอยู่จากเด็แต่บห็นสองคำเดือนเพราะยูู่ถึงเติบแล้วหลังจากที่เราเห็นแล้วเนาะแล้วบที่นี่เราอยู่อ้า สมมติว่าเพิ่นให้ทางด้านผู้อื่นมาอยู่เนาะบอสิงนี่เสียใจอยู่บอกนี่บอสิงบอสิงบ่สิงเบอรเทียใจบ่บ่แอนบ่ได้มีขาก้องบ่บ่ลงมาบ่ะเบอรเสียใจบ่ะบอสิงยังบ่อสเลยยังบ่อสข่าวเลยยังบ่อสข่าวอ๋อ แมกกูแต่คอยว่าอี้นี่แ,แต่ว่าเจ้ายังเพเห็นว่าขอบควได้มาอยู่นะ่ยทาว่าเพื่อนมาอยู่อรีอเจ้าชิดจังไหบ้านี้เจ้าบุมิซิตขาไปอยู่นะหันได้บ้านี้่นบอกให้เจ้าขัาไปวดนะหันได้คือเจ้าจะเที่ยวไปเอานา้ำตลอดตลอดคือจะกลอบไปไม่ได้เลยได้บ้านนี้ไปก็ต้องได้ขอเพื่อนเมนต้องได้ขอเพื่อนได้บ้านนี้เขียนทางไดนบ้านนี้เอานา้ำใช้กินบ้านนี้ <laughs> <laughs> อึ้งเลยว่าสิเนาะแล้วก็บ่จักแนวสิเว้าเนาะว่าเราก็บ่ได้อยู่แม่นความเพิ่นอยู่ดอกะนี่เราบ่ได้อยู่ไปเมนทางผู้ลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าอยู่ไปแต่ละมือบ่เห็นเนาะนีะน่เฮาก็บ่้โหเหตุผลยังเราบ่อยู่เพิ่นก็นเคยบอกหลายเทื่อแล้วเด้เรื่องอันถ้าบ่อยู่นะ เป็นให้โอกาสเราเถิดนะเนาะแน่นเป็นการให้โอกาสบ่สิงหลายเถิดแล้วที่แรกๆกะเอออยู่แบบบ่สิงอยู่แต่ทีนี้เปินกันยังให้โอกาสโอกาสไปเรื่อยๆแต่บ่สิงเรากะก็อาจจะมองอยู่แบบตามตูปตามอย่างมั่นชักไอ้ชิงหรือว่ามันงามพูดว่าบ่สิงฮะบ่ผู้น้อยชิงเนาะน้องผู้หัวเนี่ยชิงน้บ่ผู้ลองดูมันอาจจะิงามโพด นั่ก็เลยอยู่เนาะพี่น้องหลายๆคนก็ว่าโอ้สงสารสิงบ่สงสารบ่สิงหลายๆคนก็ว่าสมควรกะก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยกสมควรถ้าถามว่าสมควรกสมควรว่าเราง่ายแท้ อันเรื่องนี้นะเขาเอาความคิดเห็นหลายบ่ได้มันเลอะแต่ผู้รักผู้ใหญ่เปิดตตัดสินใจเนาะเอาน่ะตามตามเพิ่นยังไงตามเพิ่นหรือว่าอัปเดตให้เอฟซีบ่งสื่อได้บริมีจุดประสงค์ว่าเออดีจังสั่นจังสิอ่าก็อาจบางสิงอาจทบ่ต้องการเท่านั้นบ่ต้องการอยู่และอาจทีมีครอบครัวที่ยากจนน่ะเพิ่นต้องการจริงๆรนะเพิ่นก็สิเปิดโอกาสให้ผู้อื่นเนาะนี่ๆีอันนี้จะได้ ไอสิ่งเราอาจสมักอยู่แบบนี้กะถ้ายเอฟซีทันใดทุ่งซึกอีกตนสงสารกัซื้อพอซื้อมีซื้อใครให้แล้วกะยินดีแชมนั้นเนาะเราอาจสมักรแชนั้นเด้อภาษีนะเราก็แปลว่าหากินเป็นวันหนึ่งมาเราก็เป็นคนตัวคนเดียวเด้อบุญลูกมีเมียเนาะบุญลูกมีเมียกินยังไปก็ได้ดูใช้ก็ได้นะบุญอยากให้เอฟซีดามาหได้เน่เน,แ,นแล้วก็คิดถึงสั้นเลย แต่ให้มาบอกเราสิก็ดีคือกันได้เพราะว่าเราบูมบางทีมีครอบควรได้ข้อควหนึ่งที่เข้ามาก็หน่อเราจะไปรบกวนเขาเจ้าแม่นบางทียันเราไปรบกวนบางทีเราอาจจะคิดว่าบ้านหลังนั้นยังเป็นของเราอยู่เด้เนาะก็เป็นไปได้ไดมบางทีแม่นอันนี้เขาก็ยังบ่แน่ใจว่าร้อยประเทศไหนว่าสิมาอยู่หรือบ่แต่ว่าเห็นในคลิปเบาแอนเมื่อวานนี่ข่อยนะว่าเบาแอนได้มาแจ้งแล้วข่อยก็เลยมาบัดไปเห็นเบาแอนพอดี เหมามาพอดีแน่นี่ครับมาก็เห็นระยะทางนั้นขาเพอดีแน่นิเพราะใกล้เคียงกันนินระยะเวลาเนาะจะมาจอดจะจอดวัดบพพอนาทีเห็นอน <c oughs> เป็นอยู่รังใจให้สิ่งเน,ะน,น,นาะนไดก็ได้ได้ไดจกพันขายกระปูกวานนี่ขายกระปูกประมาณน,นี่โอ้โ,อโ,อโอหเขาคุณไปทำบูชาอีกแล้วบ่ได้ไงว่านนี่เขาก็สร้างบ่านนี่เขาก็สร้าง ตั้งเขาไปเขาเขาทำส้มเนี่ยเลยเขาไปทำส้มทำห้องไทยเขาเผ็ดปูดองบ่เมือ่อไหร่ก้าวาจ,จะคุดนจังมงเมื่อไหร่ังม้นนง,ง,งมกินข้าวเส้าหรือบ่ก่อนที่ออกมานี่ยนะเวลากินเรือกินกาแฟบ่แล้วไอ้สิงนั่นเราไปผักอยู่ไหนอยูย่นในตูบข้างทางนะบ่เนี่ยอะไรละอยู่นั่นแหละ cà phê có mấy bò nhưng mà kìm Tao bố không sức mà sinh lâu buồn nó để để nó bảo lì đó Nó tươi kìm mà Bố nó cứ bố ẩm cho bảo bằng nà tà là nà Nó tươi khỉnh nó á ừ. ừ, Nó tươi bỏ Nó hả cấp bù kênh nó Hả tối tao ưỡn được bố Bất lo là vật hả cấp bố là cả thầy nó Bất bù, nó ลราหาเป็นโนไม้กระปูจิโลเ่เฮดลราหาเป็นแต่ประเภทพวกนี้ได้ถ้าวันอื่นเรากา็่าหาโมเป็นบมเป็นเนาะเราถนัดด้านนี้ดิเราก็เลยหา,าด้านนี้เราถนัดยูทูบแล้วก็จะยูทูบนี่แหละเราบ่มักอยู่เฮือนเนาะนี่นี่เราถนัดใครได้แล้วกล เอาไปนั่นเนาะกันมาตอนเช้านี่เห็นอยู่แล้วไอ้สิ่งอย่างไปยังมาเห็นออบอก่อผมมาเบ็ดเอาแท้โดนเลยได้ว่าน,นี่จะมาจะโดนนี่สิได้เออหักมาว่าน,นี่แหละแต่ก่อนก็โย่อะไรอัปเดทเราจะโดนแล้ยพอยังมาผมเจอแล้ววันเราอยู่เพื่อนก็บปอยู่นี่คือวันที่แล้วเราไปเลยเลยใจ่เจ๊เรา,าจะไปท่าไหร่เราบ่มีจุดหมายไปทำเห็นนั่นเนาะเห็นทั้งคลิปอัน บ่แสนพ่นลงบ่เพื่นผู้สิมาอยูสิสิมาอยูนะว่าสิหาคนมายูตามผู้รักผู้ใหญ่พ่นบอกล่เอฟซีกับบางคนก็เข้าไปถล่มแล้วได้เน่นแต่ถล่มแล้วทั้งที่อันต้องเว้าด้วยเหตุผลพลี่น้องๆก็คือตามหลักการแล้วนะในเมื่อไอสิงบ่อยุก็เป็นอันครมควนที่สิหาผู้อื่นมาอยู่ก็สิจต้องอยู่จักน้อยเนาะน่อาจที่ มันบ่ลอยบ่เช่นแต่หลายอย่างะนะแต่ว่าเขาต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดในเมื่อป้าไว้มันก็เป็นเทือนห้างเปิดในเห็ดเบิดเงินเบิดคำเปิดเลยดิเบิดลายเตอร์เอิบได้นะเท่า์ไรอ่ะนะลายเตอร์เอิบแสนสะอ,อ,อ,องแสนหมดละแม่นแล,นแลดินก็หาหมื่นแล้วเตอร์เต็ดินนะสั่งเคื่องสั่งซานสั่งซ่างเตอร์เต็ดินหาหมื่นแล้วเนะาะหาหมื่นชามอ่ะมันบ่ธรรมาดาละ ใช่าต่ทีนตีไปสองพันละเนาะอ้อมตะข่ายตะขี่เด่เป็นห้องนห้องน้ำเนาะสร้างโอเบิสไล่นะว่อยังหาซื้ออุปกรณ์เฟรนด์กิดจากหาคนที่มันสมควรนั่นแหละแต่ว่าถ้าว่าเมาบอกบ่สอิมบอสิกะก็ดีแบบหนึ่งได้วอนเราอ่ะเราจะได้หามหู้เตรียมตัวทันเอที่เราบอกหามหูเอาใหม่ขให้มาอยู่เกินกุห่าบแล้ว ีโอเคกว่าเนาะพี่น้เดี๋ยวบาสิงตกใจปะเดีคนอื่นเห็นแล้วตกใจพอัยมาเข่าเฮื่อนพอมาอยู่คือมีคนมีคนเขามาอยู่นะพอแล้วกันแน่ใจร้อยแบบเช่นบอสเซนนะเพื่อนน้าฉันมาแจ้งเป็นทางการเนาะไม่เห็นเหมือนกันนะจะคุยทางในบ้านเนาะนนั่ต้้องไดบางทีเพฝนกอาจจะเอาศบอสิงเป็นนังคุยเนาะเพื่อให้บอสิงพูดได้ อันนี้คือฮาว่าอนี่ยังไม่ได้ขาดตอนได้หนึ่งว่าไปลอยเฉยไรนี่นะว่าเาเห็นในคลิปเนาะเนี่ถ้าว่าเอามาอยู่หรือเราอาจจะเอิ่นบาซิงเป็นทางคุยเลยกะเอาหลักฐานพญานนาะมาว่ามาว่าเนาะเออบาซิงบ่มีชิดในบ้านหลังนี้แล้วทางสั่นทางซี่แหละตามมูลความจริงเลยเนาะพี่น้องบาซิงเราเลยบอกให้ว่ามูได้บาซิงเนี่ยแหละเราไปดูเนาะ อื้นเลยบะชิมเร่งเลยบ่เอ็นมาพอดีเจอเพื่อนเมื่อวานนี่ก็ได้ยเมนเจอในนี้นี่พุดกระปูขึ้นกันบ่พลิกระปูหันเด้แต่น่้จะเจอกระบอกกําไพ่ป้อมสิครับกระบอกไพ่น่ะแล้ลมันลำลองบ่ด้วยแล้ลมันลำลองบ่ เล็รตะเล็บเหรอตะเล็บเนยมีตะเล็บนะโมตัดบอโอ้ต right? ัดเนยมันมีเซลล์โลายได้น่ะครับโมตะเล็บนะแล้วเราจะกระปูเด้ไวมจุกกระปูไปจับกระปูมันจังเกาะบอกโมมีของเนาะมีแต่กระปุกเนาะกระปุกกระปุกละห้าพันกรีดเด้นะเต็มไหมน่ะเต็มกระปุกครับว่าเด้อชื่นๆหน่อยก็ะด๊อกห้าพันเรวสองกระปุกกระจาดหุบสองสองกระสิบพัน Đập biển nhà sụp à? Đập biển nhà sụp Biển nhà sụp, biển cà phê này lẽ Nghe nói bà chính Cái hiu khẩu bò bà chính Hả? Đập bà hiu khẩu ớt ảo Hiu khẩu ớt ảo chẳng đáy bà hiu khẩu ớt ảo Hiu khẩu นายต้องชันแล้วอยู่ด้วยเนาะนี่ทว่าบอยกับบริมีพลักผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาซื้อคือแต่เก่าเด้ิต่เก่าเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเพิ่นเช้าซอยหรือเปล่านี่เพิ่นบริฟ้ามาหลายเดือนแล้วบอยก็เลยบริซื้อมาให้ปัจจุบันนีูุ้แเล่ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวเกี่ยวเขาคุแหละ gặp đại sư mà là lơi còn là thịt nừng như ạ thịt quả sư mạch thế nương bạn nhiều bớt lên đấy bà nhỉ <laughs> sầu chay thế bà xình 很馋，哎，真 ต้นน่สิงเนาะนี่อีต้นยูได้ครับจำเ็บุษรอยู่แต่บุวจีสวยอย่างนี่านี่ขางกให้ให้ไม่ใบไม้แห้งนี่ยาแห้งเนาะนี่คือเฮาเป็นนเสือบเราจะกาแฟกันยางนะเราจเสกะสุแล้่แต่เล้าเอาไอสิไปให้เจ้าชิปพันไ้ชื่อนั่นเด้อเฮ้วผมจะขอบใจเขาไหเอาเป็นน้องกันเล นั่นใช่กระปุกนั่นบรเดนี่ว่าดอกเนาะวันเรามีผักกระเพื่อนได้เจ๋งนั่นเด้่นผู้สาวไทยเฮ็ดกินนะบ่าจักเนี่ไปเอาของเมียมามาจักบ่บ่ป็นหลักไม่เมียมาจักเนะบ่บาสิงบ่มีบ่จักบ่มีบ่จักบอาวลีจะไปทางไหนประด็นเนี่ะว่าที่ บอลบอลไปไปไปหาน้องดำก่อนน้องดำเฮ้น้องดำดำอยู่นี่กับบ่าวแสนทายอยู่บ้านหนองพังนี่ไปน้องข่อยบ่ไปเหแล้วโอ้น้องดำนะแม่นไปเป็นหมู right right <me an> <me an> ่ข่อยแล้ว okay. ่บ well so well. ้านหนองพังน้องบ่ใกล้เนี่ยนี่ฮะโอ๋ยวกจากที่บ่าวชิงกันเนาะโอ้น้องดำค่อยคิดว่าใกล้กันนี่แหละนะน้องดำใกล้ๆนี่นะเวททำพลาดเราเบิ้งเราเป็นคนอะเราบ่มักอาพัวบ่แม่นโอ้ยังได้เจอบ่าวแอน ต้องเจอมาซิงอย่างนี้ต้องเจอมาซิงเอนี่มันต้องเจอมาซิงเอาที่ใจดั้มที่มันมาซิงหมดหมมีความหายแล้วก็นั้นแล้วเนาะบ่มีความเครียดต้องยอมรับในตัวเองบ่จริงก็ได้ตัวเองก็ได้เฮ็ดผิดพลาดแน่แล้วเพิ่นให้โอกาสหลายเทื่อแล้วแต่เฮาบ่อยู่เองเนาะแม่แมเฮาสิโทษเพิ่นก็บ่ได้ได้ตัวนี้เพราะว่า ทุกอย่างเพิ่นเหตุตามความเหมาะสมแล้วนะอันนี้ก็ได้แต่ว่าไอสิงก็บริคิดเครียดตีเนาะบริคิดเครียดเนาะที่ว่าให้ไพ่มาอยู่กัตามเนาะเออจะเครียดอย่างเด้อไิงเด้ออเอห้ับไปคุดูกแป้คุดนอ บางทีก็จะน้ำไปเบิ่งแล้วได้เนี่ยมันบ่ลุงห้องต้นนิ่งบอลห้องต้นนิ่งบอลเออเนี่ยข้างล่างก็มีนองแล้วเนี่ยมีกันว่าดูิ่งนั้นี้ก้อนเ่ะออือบ่เบิ่งต้นนี้ก้อนมันแปดใช่ไหมเบิ่งน้ำนี่เราหมักไปหกได้อสิงค่ะคอยเด้อคอยยืนเลนมือโทรศัพท์เด้ออ่าแต่น้ำปลาชิงเนาะใครค่าตะกร้อนก่อนเอ้าอย่างใดกับปลาิงนี่ต้องนั่นนั้นปลิงนี่ ไอบอ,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 อสิงสู่ได้บ้านหรือบอสิงเด้อฮ่าถีบถพี่น้องเอเนาะเก่งีหลีบอสิงนน่เนาะศัพท์บูมิซิมจับผิดเครือเป็นไงบอเอนเอาทัพท์บมิซิมมาบ่เอาท์าบ,มบมีซ <c oughs> ิมมาอยวจไปหาน้องดำบงบึ้งน้องดัสิอกออชวนบอเอนไปท้าบ่ดไปด้อ่าถเ น้องพี่น้องบ่สิงนั่งดูนี่คือเกา่าเมื่อกี้นี่เราพาตะกรองออกมาวันนี้ก็เลยอยเอาพาตะกรงออกมาก,ก่อนมันจังดังลอยแค้นคือกันเนะาะพาตะกรงแก้วเนาะ,ะชื่อชื่อหันเดียวกันแหมพรอนช่างไห้พระเจ้าชื่อหันเดียวกันบ่เนี่ยนะ,ะบ่พรอนช่างไห้นะแม่แล้วสามฮันเดียวกันแล้ะฉันบ่นเดียวกันนั่นนี่เงาแห้งบ่สิงนี่ไปเบิ่งลัน chắc nào chắc nhím vậy đấy nhím vơi vơi, yên nàng mặn mặn nóng đầm đầm. Mia chắc? Mia ngay. Hào thàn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 . Hào đầm Hào thàn. đầm, thàn. Hào không Hào thàn. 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 Hào รู้จักบ่เอ้าพี่น้อง